ฝันว่าถูกสายฟ้าฟาด ฝันว่าตัวเองถูกสายฟ้าฟาดจนตาย แปลว่าท่านจะมีชื่อเสียงเกียรติยศ จะได้รับเกียรติอย่างสูงสุด จะมีคนยกย่อง ฝันเห็นคนอื่นถูกสายฟ้าฟาดจนตาย คุณจะพบกับเพศตรงข้ามที่เข้ามาลุ่มหลงในตัวคุณ ฝันว่าตัวเองถูกสายฟ้าฟาดเนี่ย ท่านจะมีชื่อเสียงเกียรติยศ ฝันว่าสายฟ้าฟาดน่ะลงมาที่ทุ่งนาจนทำให้สัตว์ตาย ฝันเห็นสายฟ้าฟาดลงมาที่สัตว์จนตายเนี่ย ท่านจะได้รับข่าวการเสียชีวิตของคนรู้จัก ฝันเห็นสายฟ้าแลบในตอนกลางคืนเนี่ยให้ระวังมีปากเสียงกับแฟน ฝันเห็นสายฟ้าฟาดลงมาฟาดที่ต้นไม้จนแตกออกเป็นสองส่วนเนี่ย ท่านจะทะเลาะแตกคอกับหุ้นส่วนอาจจะมีการเลิกคบกัน ฝันเห็นสายฟ้าฟาดลงมาที่กลางแม่น้ำ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยจะสมหวังจะได้รับข่าวดี ฝันเห็นสายฟ้าฟาดลงมาที่บ้าน ฝันเห็นสายฟ้าฟาดลงมาที่หลังคาบ้าน ท่านจะได้รับข่าวการตายของเพื่อน ฝันว่าฟ้าผ่าลงมาที่หลังคาบ้านจนไฟไหม้ ฝันว่าฟ้าผ่าลงมาที่บ้านจนไฟไหม้ ท่านจะมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับคดีความ เลขนำโชค 731 731 ค่ะ ทีนี้เราจะมาลองเปิดไพ่ทาโร่ดูนะคะว่า ฝันว่าฟ้าผ่าตัวเองเนี่ย เอ้ย แปลว่าอะไรอ่ะ ฝันว่า เนี่ย ฉันฝันว่าฟ้ามันผ่าลงมาที่ฉันเนี่ย มันแปลว่าอะไร ฝันว่าสายฟ้าฟาดเนี่ยเป็นฝันไม่ดีนะ ตอนนี้คุณมีศัตรูอ่ะ ตอนนี้คุณกำลังมีศัตรูหาเรื่องกลั่นแกล้งใส่ร้าย คุณมีศัตรูที่ร้ายกาจกำลังหาเรื่องกลั่นแกล้งใส่ร้าย เขาจะพยายามทำให้หน้าที่การงานของคุณน่ะสะดุด มีคนพยายามกลั่นแกล้งใส่ร้ายให้คุณเดือดร้อน คุณจะเดือดร้อนน่ะถ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น คุณจะเดือดร้อนถ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่อยู่ทางไกล อันนี้ไพ่พ่อมดแม่มดนะ ความที่ว่าคุณเป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยรอดพ้นจากอันตรายได้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาค่ะ ขอบคุณค่ะ